อิสราเอลกลับมาโจมตีฉนวนกาซาแล้ว หลังพักรบแลกตัวประกันนาน เจ็ด วัน มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ราย บาดเจ็บมากกว่า ห้าร้อยแปดสิบเก้า ราย สำนักข่าวต่างประเทศรายงานค่ะว่าอิสราเอลได้กลับมาโจมตีทางอากาศ ทิ้งระเบิดถล่มฉนวนกาซาอีกครั้งเมื่อวันศุกร์ แม้ว่านานาชาติเรียกร้องให้มีการหยุดยิงครั้งใหม่ ส่งผลให้มีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตอย่างน้อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ราย และบาดเจ็บมากกว่า ห้าร้อยแปดสิบเก้า รายกระทรวงสาธารณสุขในฉนวนกาซาระบุว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด รายที่นั่น นับตั้งแต่การหยุดสู้รบสิ้นสุดลงในช่วงเช้าของวันศุกร์ หน่วยงานของสหพันธ์ประชาชาติเตือนถึงสถานการณ์ด้านมนุษยธรรมที่เลวร้ายในฉนวนกาซา ในขณะที่โรงพยาบาลค่ะพยายามดิ้นรนอีกครั้งเพื่อรับมือกับผู้บาดเจ็บหลังจากผ่อนปรนมานานหนึ่งสัปดาห์ อิสราเอลกล่าวหาว่ากลุ่มฮามาสพยายามทำลายข้อตกลงสงบศึกก่อนที่มันจะสิ้นสุดลงในเวลา ห้านาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นด้วยการยิงจรวดและล้มเหลวในการจัดทำรายชื่อตัวประกันเพิ่มเติมเพื่อปล่อยตัวในวันศุกร์ภายหลังการแลกเปลี่ยนเจ็ดครั้งก่อนหน้านี้ขณะที่การโจมตีกลับมาดำเนินต่อฝ่ายติดอาวุธของฮามาสได้รับคำสั่งให้กลับมาสู้รบอีกครั้งและปกป้องฉนวนกาซาตามรายงานของแหล่งข่าวใกล้ชิดกลุ่มฮามาสนายอันโตนิโอ กูเตเรส เลขาธิการสหพันธ์ประชาชาติและทำเนียบขาวเรียกร้องให้ฟื้นฟูการหยุดสู้รบอีกครั้งโดยระบุว่าเรายังคงทำงานร่วมกับอิสราเอล อียิปต์และกาตาร์ต่อไปในความพยายามที่จะขยายการหยุดชั่วคราวด้านมนุษยธรรมในฉนวนกาซาทั้งนี้การสู้รบที่เริ่มมาตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคมนั้นมีชาวอิสราเอลถูกสังหารไปประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คนและถูกจับเป็นเชลยประมาณ สองร้อยสี่สิบ คนขณะที่การโจมตีทางอากาศต่อกาซาฆ่าชีวิตผู้คนไปประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนส่วนใหญ่เป็นพลเรือนรวมถึงเด็กประมาณ แปดพัน คนนอกจากนี้ค่ะประชาชนในพื้นที่ของฉนวนกาซาได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนเมื่อวันศุกร์ว่ากองกำลังอิสราเอลจะเริ่มโจมตีทางทหารอย่างรุนแรงต่อพื้นที่ที่คุณอาศัยอยู่โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อกำจัดกลุ่มฮามาสที่เป็นองค์กรก่อการร้ายรวมถึงในเลบานอนการโจมตีด้วยระเบิดของอิสราเอลได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปสามรายที่ชายแดนไม่กี่ชั่วโมงหลังจากหยุดยิงเมื่อวันศุกร์พีระพันธุ์ให้ความมั่นใจค่าไฟจะไม่แพงตามที่กกพ.มีมติรับไม่ได้ถ้าราคาค่าไฟจะเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดย้ำปรับโครงสร้างดูแลประชาชนนายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานได้โพสต์ผ่าน Facebook ระบุว่าขอให้มั่นใจว่าค่าไฟจะไม่สูงอย่างที่เป็นข่าวตนเข้าใจถึงความกังวลของพี่น้องประชาชนที่ถามกันมามากในเรื่องราคาค่าไฟฟ้าภายหลังจากสิ้นสุดระยะเวลามาตรการลดไฟฟ้าในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ว่าราคาอาจจะกระโดดสูงถึงหน่วยละ สี่บาทหกสิบแปด สตางค์หรือ สิบเจ็ด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากราคาปัจจุบันหน่วยละ สามบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ ตนเองก็รับไม่ได้ถ้าราคาค่าไฟจะเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด เพราะถึงกกพ.จะมีมติแบบนั้น แต่เราก็ต้องบริหารจัดการเอาราคาค่าไฟลงมาให้ได้ ซึ่งผมได้สั่งการให้หน่วยงานต่างๆ เร่งประสานทุกจุดล่วงหน้าเพื่อไม่ให้ประชาชนแบกรับค่าไฟที่มากเกินไป จะพยายามทำให้ใกล้เคียงกับที่จ่ายอยู่ในปัจจุบันให้มากที่สุด ขอให้มั่นใจว่ากระทรวงพลังงานยุคนี้ไม่ได้นิ่งนอนใจ และทำงานล่วงหน้ามาระยะหนึ่งแล้ว เพื่อให้ราคาค่าไฟอยู่ในระดับที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ทั้งนี้การที่กพภ.ประกาศให้ประชาชนเห็นชอบแนวทางในการปรับอัตราค่าไฟก่อนหน้านี้ เป็นไปตามเงื่อนไขตามกฎหมาย ที่จะต้องมีการประกาศเพื่อให้ประชาชนแสดงความคิดเห็นก่อนที่จะมีมติ นายพีระพันธุ์ค่ะระบุโดยว่าไม่ยาก ถ้าแค่พูดเอาเท ฟังดูดีทรงภูมิ คนทำแบบนี้มีเยอะแล้ว แต่ไม่เคยเห็นเป็นรูปธรรม ตนไม่พูดมากแต่ลงมือทำ อย่างน้อยตนก็พยายามลดภาระให้ประชาชนไม่ว่าจะตามโครงสร้างแบบไหน เพราะยึดเอาประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้ง ไม่ใช่แค่เพียงพูดแล้วเสกออกมา ขอให้มั่นใจ ผมเอาจริงแน่นอนจุรินทร์บอกเศรษฐาเรื่องค่าไฟร้องโอ้ยอย่างเดียวไม่พอ ต้องเร่งปรับโครงสร้างราคาพลังงาน เปิดเผยสมัยประชุมหน้ามีวาระสำคัญในการตรวจสอบรัฐบาลหลายเรื่อง นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ สสบัญชีรายชื่ออดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ให้สัมภาษณ์เรื่องการเตรียมปรับขึ้นราคาค่าไฟเป็น สี่บาทหกสิบแปด สตางค์ต่อหน่วย ของคณะกรรมการกำกับพลังงาน จนนายกเศรษฐาร้องโอยว่าร้องโอยอย่างเดียวคงไม่พอ ต้องทำให้ค่าไฟปรับลดลงมาตามที่เคยสัญญาไว้กับประชาชนให้ได้ เพราะหลังจากปรับลงมาเหลือสามบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ต่อหน่วยแล้ว แนวโน้มก็ดูเหมือนจะปรับขึ้นไปเกิน สี่ บาทในปีหน้า ซึ่งซึ่งจะมีผลกระทบทั้งในเรื่องค่าครองชีพของประชาชน ต้นทุนอุตสาหกรรมและต้นทุนการเกษตร ซึ่งรัฐบาลค่ะต้องเข้ามาดูแลเพราะถือว่าเป็นนโยบายสำคัญ และสัญญาที่ประกาศไว้ตอนหาเสียง หัวใจที่สำคัญคือการปรับโครงสร้างราคาพลังงานจะไม่ทำไม่ได้ แม้จะถึงวันนี้จะยังไม่มีรูปธรรมอะไรปรากฏให้เห็นก็ตามสำหรับการเปิดประชุมสภาในสมัยประชุมหน้าที่จะถึงนี้ในช่วงกลางเดือนธันวาคมนั้น นายจุรินทร์ค่ะกล่าวว่าจะมีวาระสำคัญหลายวาระที่ให้ตรวจสอบรัฐบาล เช่น หนึ่ง พระราชบัญญัติกู้เงิน ห้าแสนล้านบาทของรัฐบาลหากเข้าสภามาได้ สอง พระราชบัญญัติงบประมาณแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาม เรื่องการทำประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญหากรัฐบาลเสนอเข้ามาจริง และ สี่ ในเรื่องของการอภิปรายตรวจสอบรัฐบาล ซึ่งจะเป็นรูปของการอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติ หรือเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้น จะต้องมีการหารือร่วมกันระหว่างพรรคร่วมฝ่ายค้านต่อไป ทั้งนี้ค่ะขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลเองก็เป็นเรื่องที่สำคัญ และต้องถือว่ารัฐบาลนี้เป็นหนึ่งในไม่กี่รัฐบาลที่มีเรื่องให้ต้องตรวจสอบ ติดตามมากมายภายหลังเวลาไม่นานที่เข้ามาบริหารราชการแผ่นดิน กปท.เตรียมประชุมร่วมจตุพร ทนายนกเขาปมทักษิณ นายพิชิตชัยมงคล แกนนำกลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย เปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะว่ายังไม่มีความคืบหน้าหรือการตอบรับใดๆจากหน่วยงานต่างๆ ที่ได้เดินทางไปยื่นตรวจสอบกรณีนายทักษิณชินวัตรพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนานกว่า หกสิบ วันแล้วซึ่งโดยไม่ได้มีการกลับไปเรือนจำ หลังจากนี้ก็ยังคงเดินหน้าทำกิจกรรมเดิมต่อ คือวันอังคารไปทำเนียบ แต่อังคารนี้งดหนึ่งวัน เพราะตรงกับวันพ่อแห่งชาติ ทั้งนี้นายพิชิตยังกล่าวเพิ่มเติมว่า ในวันนี้จะมีการประชุมร่วมกับคุณจตุพรพรหมพันธ์ และนายทิติธรล้ำเหลือ หรือทนายนกเขา ว่าจะขยับอะไรแบบไหนยังไง เพื่อวิเคราะห์สถานการณ์ร่วมกัน หากนายทักษิณได้รับพระราชทานอภัยโทษ ก็จะเป็นบทบาทเรื่องของการตรวจสอบรัฐบาล นายทักษิณก็จะเป็นอีกบาดแผลหนึ่งที่ทำให้รัฐบาลอ่อนแอ ก็จะมุ่งเป้าไปที่รัฐบาลมีสองมาตรฐาน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก ไอ เอ็น เอ็น Breaking News